วันนี้นะคะเราจะมารีวิวโรงแรม Crystal Orange นะคะ ในเมืองคุนหมิงนะคะ โรงแรมนี้จะอยู่ตรงใจกลางเมืองอยู่ติดกับแหล่งช้อปปิ้ง แล้วก็อันนี้ด้านในของทางโรงแรมนะคะ อันนี้เป็น reception ค่ะ ด้านนอกนะคะก็จะมี station Underground Station นะคะ เห็นไหมคะ ตรงนั้นค่ะ สะดวกมากๆ อันนี้ลูกชายเดินเข้ามาเพราะว่าหนาวมาก ช่วงไปพอดีไปช่วงประมาณเดือนธันวาค่ะ เห็นไหมคะ ด้านนอกก็จะเป็นถนนแล้วก็มีร้านอาหารเยอะแยะมากมาย พอเข้ามาด้านในนะคะ ตรงฝั่งขวามือนะคะ เขาก็จะมีน้ำให้เราดื่ม แล้วก็จะมีส้มนะคะ จะเป็นถาดส้ม ก็คือตามชื่อโรงแรมเลยค่ะ อันนี้เราก็ต้องเช็คอินกันก่อนนะคะ แล้วเรามาดูห้องพักกันค่ะ เราจองเป็นห้อง Family Room นะคะ นอนได้สามคนรวมอาหารเช้าค่ะ นี่พอเข้ามาปุ๊บนะคะ ก็ใช้บัตรไม่ต้องเสียบนะคะ แค่วางบัตรไว้ในห้อง อ่า electric ก็จะทำงานทันที ระบบไฟก็จะทำงานทันทีนะคะ เข้ามาปุ๊บ อันนี้เป็นอ่างล้างหน้าก่อนเลย เจอก่อนเลย เป็น Peppa Pig นอนได้สองคน แล้วก็อีกเตียงหนึ่งนะคะ เวลาลูกหลับเราก็สามารถดูทีวีได้ เพราะว่าเรา มันแยก มันแยกกันนอนนะคะ อันนี้ก็จะมีเต็นท์ของเด็กให้ด้วยค่ะ มีสไลเดอร์ มีเต็นท์ นี้เปิดตู้มาก็จะเป็นตู้เย็นนะคะ ในตู้เย็นก็จะมีน้ำโค้กสองขวด น้ำเปล่าสองขวดนะคะ แล้วก็มีที่ทำน้ำร้อนค่ะ กาน้ำร้อน อันนี้มีของเล่นเด็กด้วย ทีวีที่นี่จอใหญ่มากๆเลย นี่ค่ะ อันนี้เราก็มาเปิดแอร์นะคะ แล้วก็นั่นเป็นห้องน้ำค่ะ เข้ามาปุ๊บก็จะเจอโถชักโครกนะคะ ไม่มีที่ฉีดชำระนะคะ นี่แล้วก็เป็น shower เขาก็มีแชมพูยาสระผม conditioner ให้เรานะคะ นี้ก็มีที่แปรงสีฟัน ยาสีฟันนะคะ มีหวีให้นะคะ สะดวกสบายมากๆเลย นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตู้เซฟรองเท้าใส่ในบ้านนะคะ ชั้นสองของทางโรงแรมนะคะ ก็จะมีห้องซักผ้าค่ะ ก็คือจะมีตู้ซักผ้าแล้วก็ตู้อบผ้าให้ด้วยนะคะ แล้วเขาก็จะมี ที่ ที่ปั่นผ้าแห้ง มีที่ตากผ้าให้อะค่ะ สำหรับคนที่มาเที่ยวคุนหมิงหลายวันนะคะ สามารถซักผ้าได้เลย ด้านนอกเป็นถนนใหญ่ค่ะ โรงแรมเก็บเสียงดีมากนะคะ ไม่ค่อยได้ยินเสียงรถเลย อันนี้ด้านนอกเราก็มาทานข้าวกันนะคะ มีร้านอาหารเยอะมากๆ เดินไปไม่ถึงสองนาทีค่ะ เราก็จะเจอห้างสรรพสินค้า ประมาณ สามสี่ ห้าง แล้วก็ถนนคนเดินนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นห้างที่ใหญ่มากๆติดกับทางโรงแรมค่ะ ช่วงที่เราไปก็เป็นช่วงปีใหม่พอดีนะคะ เขาก็จะมีแสงสี ติดไฟค่ะ ประดับ ตื่นเต้นมาก เพราะว่าแสงไฟสว่างมากๆเลย อันนี้ก็เป็นอีกห้างหนึ่งนะคะ ที่อยู่ติดกันค่ะ เดินมาอีกนิดนึงนะคะ อันนี้จะเป็นถนนคนเดินนะคะ เป็นประตูม้า ทองหยกหรืออะไรสักอย่างจำชื่อไม่ได้ละที่ที่ใครมาต้องถ่ายรูปค่ะ อันนี้เป็นแหล่งช้อปปิ้งของวัยรุ่นนะคะ ใหญ่มากๆ คือยาวหลายกิโลเลยค่ะ มาดูอาหารเช้ากันค่ะ อันนี้เป็นซาลาเปานะคะ ซาลาเปาหมูแดงค่ะ เกี๊ยวซ่า แล้วก็ขนมจีบนะคะ ข้าวต้ม อันนี้ก็จะเป็นเหมือนซุปนะคะ นี่ก็สารพัด มีข้าวโพด มีถั่ว มีมันนึ่งนะคะ ข้าวผัดก๋วยเตี๋ยวค่ะ อันนี้ไข่ต้มกับไข่ดาวนะคะ แล้วก็ของทอด อันนี้ก็จะเป็นผัดผักนะคะ คนจีนเขาก็จะรักสุขภาพจะกินผักกันเยอะค่ะ อันนี้ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวยูนนานนะคะ นี่เราก็เลือกเส้นได้ อันนี้ก็เป็นพวกสลัดนะคะ แนวสลัด สำหรับคนรักสุขภาพค่ะ ต่อมาก็เป็นเบเกอรี่ค่ะ แล้วก็ขนมปังต่างๆ อันนี้เป็นซุปขนมหวานนะคะ เป็นโยเกิร์ต แล้วก็เป็นเครื่องดื่มค่ะ นี่กาแฟที่ทำกาแฟนะคะ อันนี้เป็นพวกซีเรียลนะคะ คอนเฟลก อันนี้เป็นบรรยากาศของทางห้องอาหารของในโรงแรมนะคะ นี่ค่ะก๋วยเตี๋ยวยูนนาน ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Leon Mad Around ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ